ก็สำหรับการจัดงานแข่งขัน ROV CU Alumni Charity Tournament นะครับ ครั้งนี้ทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้จัดงานนี้ร่วมกับทาง Garena Thailand นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมงานคืนสู่เหย้าครบรอบ 104 ปีของจุฬานะครับ สาเหตุที่เราเลือกกิจกรรม e-sport ขึ้นมาเป็นหนึ่งกิจกรรมของงานคืนสู่เหย้าเพราะเราเชื่อมั่นว่ากิจกรรม e-sport เนี่ยก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวจุฬาแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยในการแข่งขันปีนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ตอนนี้บ้านเราก็กำลังได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 นะครับ ดังนั้นในกิจกรรม e-sport รอบนี้เราก็เชิญชวนให้ทุกทีมที่เข้าสมัครแข่งขันนะครับ ร่วมบริจาคให้กับทาง Sing Enterprise ท่านผู้ชมนะครับพี่น้องชาวจุฬาหรือประชาชนชาวไทยโดยรวมนะครับ สนใจนอกจากติดตามการถ่ายทอดงาน e-sport แล้วก็เชิญชวนนะครับให้ร่วมบริจาคเข้ากับทางมูลนิธิพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ด้วยครับ